เดี๋ยวเรามาทำชากันนะคะ คุณป้า ป้า ป้าเด็ด เด็ดแต่กลีบอะค่ะ เด็ดกลีบอย่าอย่าเด็ดเด็ดแบบนี้กลีบดอกอะค่ะอย่าให้ติดเกสรนะคะ
โอ้ยลูกใหญ่ เหรอ
ใส่นี่นะ
อ๋อเอา
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตากแดด อืม เออ
เอาออก
เอาไปใส่นี่ดีกว่าป่ะ
เอาใส่ขยะมันต้องมีขยะด้วย
อ๋อขยะตรงนู้นใช่
ฮะเออ
เออ
โอ้ยดอกใหญ่เลยไม่เคยเห็นนะเนี่ยเอ้ยโอ้ยหอมด้วย
อืมสวยเนาะ หอมค่ะ
สงสัยดินดี ใช่ไหม
ไม่รู้มันอ่ะ เพิ่งปลูกครั้งแรกนี่แหละ
ใช่ไหมเอาอย่างนี้ถูกไหม
ไม่ป้าต้องไม่เอาเกสร ป้าต้องเอา ป้าอย่า อย่าเด็ดแบบนั้น เอาแต่นี้เออป้าอย่าดึงหมดใช่
โอ้โอ้เอาคือดำๆนี่ไม่เอาเหรอโอ้
สีดำไม่เอา เกสรไม่เอาค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาออกยังไงดิดออกอ๋อโอ้โอ้โอ้
นั่นแหละใช่ เออ เอาไม่เอาเกสรค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
มันอาจจะขมหรือมันจะอะไรเนี่ยอืม
เหรอเอานี่คือเกสรมันใช่ไหมแต่เป้าคิดว่าเป็นโคน
ใช่ค่ะ เอาไปปลูกได้ไง
คิดว่าเป็นโคนมันไม่ใช่เหรอ
เอาไปปลูกได้ค่ะ อันนั้นอ่ะ
อ๋อที่ดำๆนี่เหรออ๋อเต็มใบแล้วตากกี่แดดนี่มันจะแห้งนี่
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่เราแหละ เราก็แล้วแต่แดด
ให้มันกรอบว่าใช่ไหมเออ
อืมให้มันแห้งอ่ะแล้วทำชาเนี่ย แล้วก็เอาเนี่ย
เออก็แห้งแห้งก็เหลือนิดเดียวแค่นั้นแหละ
ล้างให้สะอาด แล้วก็
อันนี้ล้างแล้วใช่ไหม
แล้วของเราก็ปลอดภัย คือมันปลูกในโรงเรือนไงคะป้า
ใช่ใช่
มันจะไม่มีแมลง ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเออฝุ่นมันจะน้อยอ่ะเราช่วยกันแกะนะคะ
ไม่มีเราก็ไม่ได้ฉีดยาแมลงด้วยใช่ไหมเราออร์แกนิกนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก็นี่มันจะปักไปสี
ของชาดีที่สุด มีประโยชน์
อันนี้ถ้ามันเหี่ยวมันอะไรก็สงสัยเหลือนิดเดียวแค่นั้นแหละ
ใช่ นี่ได้สี่สิบดอกค่ะ ต้นเดียวนะ ล็อตแรกค่ะ เพิ่งจะ
เก็บหมดเลยเหรอ
ปลูก ปลูกในโรงเรือน มันก็โตดีเนาะ
ปลอดภัยปลอดสารใช่
แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชงชาโดยใช้กากรองชาตัวนี้กันนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวหนิ่งทิ้งลิงก์ กาชงชาแบบนี้ไว้ให้นะคะ ใช้สะดวกดีค่ะ ประมาณ สามสิบ วิค่ะ รอให้มัน สารต่างๆออกมากับน้ำร้อนก่อนนะคะ ประโยชน์ของดอกดาวเรืองมีเยอะเลยนะคะ เพราะว่าดาวเรืองเนี่ยมันมีสารสำคัญพวกกลุ่มฟีนอล พวกฟลาโวนอยด์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกนั้นยังมีธาตุเหล็ก สังกะสี แมงกานีส แล้วก็โพแทสเซียมด้วยค่ะ ประโยชน์ของมันก็เยอะค่ะ นุ่นหนิงหาจากใน Google มาให้ทุกคนทราบลองฟังดูนะคะ
ตามนตรินไลท์ทีเอ็มไทยแลนด์ช่วยละลายเสมหะแก้เจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบรวมถึงอาการแผลในช่องปากที่ครอบคลุมไปถึงเหงือกอักเสบ ปากเปื่อย ช่วยบรรเทาอาการเวียนหัว ปวดหัวคลื่นไส้ช่วยต้านแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อราที่เกิดขึ้นบนดวงตาอันนำมาสู่อาการอักเสบ รวมถึงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อไม่ให้ดวงตาเสียหาย และบำรุงประสาทตาให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น
ฟังจากประโยชน์แล้วก็เหมาะมากเลยนะคะ กับผู้คนสมัยนี้ที่ต้องใช้ดวงตา มากมายในการดูมือถือ ใช่ไหมคะ เพราะงั้นน่ะปลูกดาวเรืองไว้เถอะค่ะ ทั้งสวยทั้งหอม แล้วก็สามารถทำชาได้ดูแลสุขภาพดวงตาของทุกคนนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ขึ้นง่ายมาก แล้วก็ทางที่ดีก็ปลูกในเรือนโรงเรือนก็จะสะอาดปราศจากเชื้อโรคและฝุ่นต่างๆนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ